สวัสดีพี่ๆสมาชิก Monmai Garden ทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่มีใจรักนะครับในการทำเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ หรือการทำ เกษตรการปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับ ก็ผมก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ชอบในการทำเกษตรมากๆ แล้วก็ชอบปลูกต้นไม้นะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีเวลานะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนี่นะครับ ต้นตะเคียนนะครับ ก็ตอนนี้ได้ฝนนะครับ ก็กำลังแตกยอดดีนะครับต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณปีกว่าๆนะครับ ตรงนี้ก็จะโตยากนิดนึงครับ โตช้านิดนึงเพราะเป็นที่เป็นนาเก่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำท่วมขังบางช่วงน้ำท่วมขังนะครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งเลยเนี่ยดินก็จะแห้งแล้วก็แข็งมากๆนะครับ เป็นดินแป้งนะครับ ก็จะแน่นรากเขาเดินยากนะครับ ตัวนี้ก็ได้ฝนเพิ่งแตกใบนะครับกำลังแทง ก็หลังจากนี้ก็คงจะรอดแล้วนะครับ ก็รุ่นนี้ปลูกไปประมาณ20-30 ต้นนะครับ ก็มีตายไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ได้ หาต้นใหม่มาซ่อมนะครับ อันนี้ก็อายุประมาณปีกว่าๆนะครับ เหมาะกับการลงเชื้อนะครับ เห็ดระโงกนะครับ เพราะว่า พอ เขาแตกใบได้นะครับ หากินได้รากเขาก็จะเดินนะครับ บริเวณรอบโคนต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ หลังจาก คลิปก่อนหน้านี้เนาะ ได้ลงเชื้อเห็ดระโงกนะครับ กับต้นกล้ายางนาต้นกล้าพยอม แล้วก็ต้นกล้าตะเคียนนะครับ ที่อยู่ในกระถางหรือว่า ในถุงเพาะนะครับเล็กๆ วันนี้เรามาลงกับต้นกล้าที่เราปลูกได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็วิธีการลงเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็คือ ง่ายๆ การเอาเชื้อเห็ดที่เราเพาะไว้เนี่ยโรยรอบๆโคนต้นนะครับ ก็วันนี้มีเวลานะครับ ได้พาพี่ๆมาดู ก็ หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบก็ ท่านไหนที่ทราบแล้วมีความรู้เรื่องนี้แล้วก็เลื่อนผ่านคลิปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใด อยากจะ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ วิธีการลงก็เหมือนกับสวนอื่นเขาหน่อยครับ ก็วันนี้ผมก็จะ มาทำการลงเชื้อเห็ดนะครับ โดยการผมเตรียมเชื้อเห็ดมานะครับ นี่เป็นเชื้อเห็ดระโงกนะครับที่ ได้ทำการเพาะเชื้อไว้ประมาณเดือนถึง2 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็เชื้อเดินดีแล้วนะครับ ผมก็อันนี้เป็นเชื้อเข้มข้นเลยนะครับ ไม่ได้ผสมน้ำ แต่อย่างใดนะครับ จะแตกต่างกับการที่ตอนที่ลงกับต้นกล้าเล็กๆนะครับ เราจะผสมน้ำ50 1 ต่อ 1นะครับ ก็คือ เชื้อเห็ด50 น้ำ50นะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นกล้าไม้ที่เราลงแล้วรากเขาเดินดีแล้วนะครับ ก็จะใช้ แบบเข้มข้นเลยนะครับ ลงบริเวณโคนต้น ต้นเนี้ยผมก็ได้ลงไปประมาณ 2-3 รอบแล้วนะ แต่ว่าก็ เพื่อความชัวร์นะครับ มีเชื้อเห็ดอยู่ ผมก็จะมาลงนะครับ ต้นขนาดนี้ก็ลงใช้ประมาณลิตร1ลิตรนะครับ 1 ลิตรถึง 1.5 ลิตรก็ได้นะครับ ขุดบริเวณรอบแล้วก็เทเลย ส่วนต้นใหญ่เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ ต้นนั้นเป็นต้นยางนาเก่าที่มีที่สวนอยู่แล้ว แต่ไม่มีเห็ด ตอนนี้ผมก็พยายามจะลงเชื้อ แล้วมาดูกันว่า มันจะ ให้ผล ต้นแบบไหนจะให้ผลดีกว่ากันนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับก็ รัศมีการขุดนะครับ ก็ประมาณทรงพุ่มนะครับของต้นนะครับ ผมไม่ได้ขุดลึกนะครับ ก็ประมาณเขี่ยลงไปนะครับ นิดหน่อยนะครับ ประมาณ1 นิ้ว 2 นิ้วนะครับ ไม่ต้องเอาลงลึกนะครับ เอาแค่ให้ถึงรากฝอยนะครับ ของต้นกล้าไม้ของเรานะครับ ก็บริเวณรากฝอยเนี่ยเขาจะ หากินอยู่บริเวณผิวดินนี่แหละ แล้วก็เชื้อราไมคอร์ไรซ่านะครับ ของเห็ดระโงกเนี่ยเขาจะไปจับตาม รากฝอยนะครับ เวลาต้นเขาใหญ่ขึ้น รากฝอยเขาแผ่กระจายออกไป เห็ดมันก็จะเกาะตามปลายรากของเขานะครับ ออกไปนะครับ กระจายออกไป รากไปถึงไหนก็จะออกบริเวณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ไม่ต้องขุดกว้างนะครับ ไม่ต้องขุดลึก ก็ต่อไปก็ใช้เชื้อเห็ดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเชื้อเห็ดเข้มข้น เทราดเลยนะครับ อันนี้ผมจะเทเลย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับต้นกล้านะครับ ต้นไม้นะครับ ที่เราลงเชื้อก็ดูความเหมาะสมนะครับ ในการลง ไม่จำเป็นต้องฟิกว่าต้น1 ปี ใส่1 ลิตร ต้น2 ปีใส่2 ลิตรอะไรนะครับ ดูความเหมาะสมนะครับ ถ้ากล้าไม้เรามีความแข็งแรงสมบูรณ์แล้ว สามารถใส่ได้นะครับ เขาไม่ตาย แล้วยิ่งช่วงหน้าฝนนะครับ เวลามีฝนตกลงมาเนี่ย พวก อาหารจุลินทรีย์แล้วก็พวกกากน้ำตาลที่อยู่ในเนี่ย มันก็จะค่อยๆซึมไปตามดินนะครับ ถ้าต้นอย่างนี้ลงได้อย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับ หลังจากเราลงเสร็จแล้วเราก็จะถมดิน เพื่อที่จะปิด พวกเชื้อราเห็ดนะครับ ไว้ให้อยู่ในดินนะครับ อุณหภูมิเขาเหมาะสม เวลารากพืชเขาเดินออกมาหากิน เขาก็จะเกาะ เชื้อราเห็ดก็จะเกาะกับรากพืชได้เลยนะครับ ก็อันนี้ผมขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกัน ข้อสำคัญนะครับในการลงเชื้อเห็ด บริเวณ แปลง ของเราอย่างเงี้ยนะครับ ก็ข้อควรระวังก็คือยาฆ่าหญ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีแปลงนาด้วยนะครับ เป็นแปลงนาของที่บ้านผมเนี่ยแหละนะครับ ก็จะพยายามนะครับ ถ้าใช้ยาฆ่าหญ้าก็จะใช้แค่ตามคันนานะครับผม บริเวณที่เราปลูกป่าหรือว่าลงเชื้อเห็ดเนี่ยก็จะเว้นเลยนะครับ เพราะว่า เห็ดเนี่ยมันเป็นเชื้อราเนาะ ยาฆ่าหญ้าพวกเนี้ยมันมีฤทธิ์ในการฆ่าพวก เชื้อราพวกอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ เว้นเลยดีกว่านะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ น้ำนะครับในการทำเชื้อ เห็ดของเรานะครับ ก็ควรจะเป็นน้ำฝนเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำประปาเนี่ยมันมีคลอรีนนะครับ คลอรีนมันคือตัวฆ่าเชื้อราฆ่าพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ตัวนั้นก็ไม่ควรเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ถมไป ก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ พาเพื่อนๆมาดูวิธีการ เพาะเชื้อเห็ดลงเชื้อเห็ดกับต้นกล้าไม้นะครับ ก็คล้ายๆกับคลิปของพี่ๆท่านอื่นนะครับ ก็สามารถหาดูได้นะครับ ของพี่ๆท่านอื่นก็คลิป ในการสอนในการทำหัวเชื้อก็ดีหลายท่านนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ พี่ๆชาวสวนนะครับ ที่แบ่งปันความรู้มานะครับ ผมก็ได้ความรู้มาจากคลิปพี่ๆท่านอื่นนะครับ ศึกษาตามอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในสวนตัวเองนะครับ ตรงไหนดีก็ ขอบคุณนะครับ ตรงไหนที่ผมนำเสนอไปแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกไม่ต้องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมก็ ขอบคุณยินดีรับฟังนะครับ และเอานำไปปรับแก้ไขนะครับ ผม ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะก็อันนี้เป็นต้นประมาณ1 ปีครึ่ง ผมก็ลงประมาณนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่งอ่ะมันเป็นต้นเก่านะครับ ก็อายุน่าจะประมาณ5 ปีได้แล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปลงอีกทีนึงนะครับ กับต้นนั้นนะ ต้นนั้นก็ต้นใหญ่อาจจะขุดบริเวณกว้างกว่านี้หน่อย แล้วก็ขุดลึกกว่านี้หน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ หลังจากผ่านไป 1 ปี 2 ปี 3 ปีนะครับ ว่าจะมีเห็ดเกิดอย่างที่เราคาดหวังกันไหมนะครับ ก็เป็นการเรียนรู้และการทดลองไปด้วยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ แล้วคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปลงปลูกนะครับ ต้นกล้าที่เราลงเชื้อไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นบริเวณอีกด้านหนึ่งนะครับนู่นบริเวณด้านนู้นเป็นขอบสระอีกหนึ่งลูกนะครับ ก็มันจะมีพื้นที่ขอบสระอยู่ เนาะก็ปลูกได้ประมาณแถวละ3ต้นนะครับ ก็ผมเตรียมต้นกล้าไว้แล้วนะครับ แล้วก็เตรียมพื้นที่ถางไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปลงปลูกกันบริเวณตรงนู้นนะครับ ก็น่าจะลงได้ประมาณ50ต้นนะครับ ก็อยากให้เป็นสวนเห็ดต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใด มีข้อเสนอแนะ หรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ หรือว่า มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมก็ยินดีรับฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ